หลวงปู่สุธีเจ้าอาวาสทั้งพลวันแม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทิมา ครับเพิ่นมาร่วมกินทานน้ำปูทนงผู้ละ300 บาท อันนี้ก็คือเพิ่นจะมอบให้ทางคณะกรรมการแล้ว ก็ขออนุโมทนาสาธุนำ เอามอมเซินอนุโมทนาสาธุนำ ทางหลวงปู่สุธี สุจินโนตัวน้ำตายาเก่าเพิ่นแต่สายาใหม่บ่ทันฮู้ หลวงพี่ หลวงพ่อ พระน้อยก็สิเศร้าเอิ้นหลวงพี่บัด <laughs> หลวงปู่ พี่น้องเฮามาเด้อ มอมกับลงมาในเด้อมอม ใส่ละแม่สาอยู่ใส่ ลูกสาวเพิ่นก็โอนมาให้เต็มคนตัวประเทศเกาหลีตัว มาซอยกัน ตั้งแต่พ่อป่วยก็โอนมาสองเทื่อ
ว่ากูเอาอยู่ที่ไปหอด6 โมงแลง6 โมงเช้าโทรกลับไปหามัน
เอามอมมาแล้วบ่
กำลังมา
น้อยอยู่นั่นไปใส่อันนี้
แดดๆร้อนๆบ่เมื่อนะ เอ็ดหาเม็ด
พี่น้องเฮา ทางคณะกรรมการ
ใส่ยายดวงบาด
แม่ดวงอยู่ไสล่ะแม่ดวง
ไปไปดอก ถ้ากันเฮ็ดหยังแดดก็ได้ร้อนร้อน อันประตูนั่นน่ะไปโกงมันแล้ว อาดวงไปส่ง ต้องกันอะไรบ่ทันได้เดียวมันยังอาดวงยางมันหรอ
สิเมื่อสมองคือบ่อยู่นำกันเขาก็นี่เขามาร่วมนำกันนี่สะก่อนนี่พี่น้องมาถ่ายรูปนำกันนี่ พวกท่านก็เป็นเจ้าภาพนำกันเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนำกันนี่นะเขามานำกันนี่สะก่อนถ่ายรูปเป็นหมู่ บางที่เสียมาหานี่ไปอัด เข้ากรอบแผ่นมาใหญ่ไว้ เพราะว่ามหานี่เราเป็นผู้มีเงินเราสมัยไปว่าซื่อๆ เดี๋ยวเราเข้ากรอบ ใหญ่ๆไว้ เราเป็นพระนักเทศน์มื้อละสองงานสามงาน เอาพี่น้องเฮาเข้ามาเด้อ มาถ่ายรูปร่วมกันอยู่นี่ ก็จังสิให้มหาเราไป อัดเป็นแผ่นไว้ แม่หลวงอยู่ไส เสียงเครื่องก็คือจะได้ยินอยู่ ได้ฮอด ได้ยินฮอดพุ่นล่ะ เพิ่นไล่พุ่นน่ะ
กำลังมา กำลังมา
มาบัดนี้ แต่ว่าอ้ายใหญ่คือสิมาบ่ได้ วินแดด
ไปเว้ามา มาคิดอยู่มีหลวง
เข้ามาบาดนี้พี่น้องเฮา เข้ามากรรมการ พวก อบต. พวกผู้ซอย เอาเข้ามาพี่น้องเฮา เข้ามาร่วมกัน มามอบเงิน แล้วแต่ทางคณะกรรมการเพิ่นจะบริหารงานต่อไป ให้มันสำเร็จลุล่วงไปในงานนี้ครับ
เดี๋ยวกำลังมา กำลังมา
เอาพี่น้องเฮาบ่เข้ามาร่วมบ่ เอาพี่น้องเฮาเข้ามา ให้มหาเราเป็นผู้ถ่าย มหาเข้ามา คุณแม่บังอ่อนเข้าไปหั่น เข้ามาร่วมกัน เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมกัน จะได้มอบเงินให้ ซอย ถึงว่ามันน้อยก็มากด้วยน้ำใจ อยู่ทางข้างนี่นะ เจ้าอาวาส เอาคุณแม่เข้ามาทางนะ เข้ามา มอมกำลังมา พวกนึงนั่งเอา นั่งลง นั่งลง อาหลานเขยเข้ามานี่ ได้แล้ว
นั่งคุกเข่าเอาก็ได้ บ่ถอดแมสไปยังหน้าเด้อ ไปแล้วล่ะ โควิด
เงินน้อย แต่ว่ามีคุณค่า
นับด้วยนะ
หนึ่ง สอง
เด้อ
เอา นับด้วย
หนึ่ง สอง บ่เห็นหน้ายาย
โอ้ย เอา นั่งพร้อม
หนึ่งสองสาม
เอากันบอดอีก
หนึ่งสองสาม
แล้วว่า ตรวจสอบก่อน โอ้แน่นอนเลย แน่นอนแน่นอน
ครับจากมอบให้ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ให้ผู้ใหญ่บ้านครับไปดำเนินการ จัดในงานของเฮา ครับแล้ว
ครับเดี๋ยวผมบอกพระอาจารย์บอกพระอาจารย์เข้าเดี๋ยว
เจ้าอาวาสมหาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ครับในขณะนี้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ พระครู มงคลวรวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ครับเพื่อมาตามกำหนดการ ครับ ครับผม ขอขอบคุณคุณแม่น้อย เอา มั่นใจของคุณแม่น้อย เอา มา อีกแล้ว ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณเด้อคุณแม่น้อย และก็โรงทานไข่